เมาดี พอเอาได้เก็บเป็นหลัก คนที่คอยมัก คือคนอื่นบักทีหลัง
คักเลย
ลูกเปีย เย่ น่าจังสิไผสิมาเอา ว่าแต่ได้เมา กะซางกะซางกะซาง ผู้ยิ่งเบิดบา มีเมียเฮาเป็นกะหรี่ผู้เดียว
ภาพมึงเลย
บาด เป็นคนหรือมนุษย์มาหลาย
ไอ้อันเดียวกัน
เดียวกันเดียว ขอเสียงคนมักเมาหน่อย ขอเงินหน่อย
ของเงินวิทย์ซีรี
อ้าว อยู่ใส่ละเมียนเนี่ย
นะ
อยู่ใส่เนี่ย
ถึงบ้านเอียงแล้ว
เงี้ยนกู
เอาสนใจผุดเพิ่นมากินมาทานน้ำมึงผุด
ฮะ
โอ้
โอ้
ย
รถ
ไอ้มันหมด มึงอยู่
เนี่ย คือบ่สูก เบิดแล้ว
เออ
สั่นแล้วกันกูบ่ได้ใส่สุดเพชรก็เลยบ่ได้
นั่นแหละ ทีหลังมึงใส่ชุดเพชรมา
อะไร
ไอ้สุดใจ เจ้าไปกินเหล้าแต่เฮือนผู้ใดมา คือทรงเมาคักแท้
ไป อีนี่บ่แปลกๆเว้ย กินใส่ก็เมาตัวเราแหละถ้าหมากินหมาก็เล่าได้เมา เนี่ยมึงเห็นบ่เมื่อนี้กูเห็นของแท้ ต้องแบ่งไปพวกออกมาไป เดี๋ยวสับ
ไอ้หามึงเอาลีเก็บซี่ใส่มาหาพ่อมึง
มันเลี่ยม หัวหาสมมา มาต้องมา เรากูเบิดแล้ว กับแก้มกับบ่แม่ ไปหาเฮ็ดน้ำมากูกินแก้มเหล่าด้วยไปแล้วไป
ไอ้ สิไปหาแต่สาย พ่อบักหาม
นะ
เงินบ่มีสิพ่อหนึ่งเขาบ่มีพ่อสลึงผ้าเสาหักแปนเปล่า แต่ตะลูกหน่อยเฮาเอาเหลือทอปัง ได้ห้องทองขาบง่าย ไปหาไปหยิบไปยืมใส่น่ะก็หาบ่ได้รู้ อายไปเล่นโบกเล่นไผ่มานั่นได้เงินมาหลายบ่เอามาให้น้องพี่ไปหาซื้อเขาวกินเนี่ยเป็นหยัง
เฮ้ย มีหมากินความเกิดมึงเหรอ มึงเป็นบ้าเลยที่มาถ่ากินน้ำกู ถ้ากูไปหาตัวกินแถวร้อยเอ็ดกูกับเมียไว้แล้ว สัวสิได้กินน้ำเขาตัวจะว่าส่งกูขาดมึงเห็นป่ะน่ะ
เขาใช่วิ่งก็วิ่ง
แม่น
ใช่เดินก็เดิน
ถูกต้อง
กว่าจะได้กิน
มันเพียม มึงจะได้หลายตีเงินนะ
เอามาให้น้องพี่แม่อาย
มึงเสียวจัก
ตีน้องกู ตีน้องกู ตีกูว่าเมียมันหัวหลง
บ่ต้องเอา
อาย เจ้าเป็นอย่างจังซึ่งคอยตบตีให้ปีปน ขันเจ้าบ่อายคนกันที่ตนลูกบาง ท่านให้ยาใส่ท่านเมียโถ ไปหยิบไปยืมใส่นะก็หาบ่ได้ดอก อายนะ ท่านนั้นพิมพ์ไปหาขอท่านบ้านเพิ่นบ่ท่านได้หัวจากเฮาเนี่ยเป็นอย่างละอาย
เอ้ ยเรื่องเพียง
นี่ค่ะ
มึงเอามาหมายเอาสิ ที่ว่ากูไปขอท่านจังได กูว่ามันซุ่มขีดทุกขี้หยาเด้อ ไปหาขอคนกูอยากอายคนตัว
บ่ผมไปขอมาพอคือไม่อยากไอ้กินสนะพอ
เออมึงเถียงกูดิ
ลูกมึงเนี่ย ลูกมึงเนี่ย
กูตีสกีลงอีก
เจ้าอยากอายนะ คอยไปหาขอท่านผู้เดียวก็ได้ดอก แม่ แม่ให้บุญอยู่ไปน้ำนะจ้าแม่ ลูก แม่ไปผู้เดียวเนี่ยนะอยู่น้ำพ่อใหญ่ของเจ้านะเดี๋ยวแม่ไปน้ำไปน้ำก็ได้ลูก
ไอ้ บ่ต้องไปของแข้งของขามันไม่มีผู้ใดไปรัดปนรัดขามันหรอกเอนะ
อยู่นี่ละลูกเด้อ
เออโอ้ยมาหวังใส่กูแห้งแถวนี้
มานี่
ได้ยัง
มึงพาน้องไปหาขอเขาเด้อ ขอมาไปหลายๆเด้อ กูสิพาแจกเขาหาพ่อมึง
พ่อกูอีกแล้ว
ไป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 แล้วขอมาบ่ได้นะมึงยังกลับมาเด็ดขาดเข้าใจบ่
กูเห็นสูงกูคือว่าเปิดมาลายไม่ยิ้มคักแท้
ได้หยัง
ไอ้
สูคือซัวคักแท้
ว่าหยัง
จะซัวมาซัวแล้วเอาน้ำปลาไม่เห็นเป็นเราทุกปอบ
น้ำตาพ่อของพี่
อู้
รีเจนซี่
นายพ่อหมอเขาไม่เก็บสิ่งยังไง
หมอกับ
นายจะพูดเป็นสแตงเราโทษ
เอ้
เดี๋ยว มึงอย่ากูฉุนนะมึงพูดดีๆนะ
เป็นหยัง
ขณะกูฉุนมานะแม่กูไม่ได้เรียกพี่สะใภ้นะ
แล้วมึงเอิญแม่มึงว่าจังไหน
กูก็เรียกแม่เหมือนเดิม
ตา
เอ๊ะ
ที่นี่เรื่องเบื้องหลังนั่นล่ะ
โอเค
จัดการมันเลย
บักบุญอยู่
อ่ะ
เอบุญยืน บักบุญยัง แล้วก็บักบุญบ่ยัง
พ่อกูอีกแล้ว
พวกโซน่ะพากันไปหาสาปูสาปลามาไฟให้กูกินแก้มเราเข้าใจบ่ มานี่บักบอด
ไว้ ตุ๊กตักตุ๊กตัก
ตุ๊กตัก
ตุ๊กตาเด็ก
ความจริงกูเปิดเผยแล้วกัน
ว่ามันบักบอดเกษตรสมบูรณ์สันดา
ว่า
เออนายศิริศักดิ์ไก่ทอง
เสียหายเบิดกู
มึงพาหลานไปหาปลาเข้าใจบ่
เข้าใจ
หามาได้อย่ากลับมาเด็ดขาด
กลับมาดิ
ไปหอดเงี้ยนรถเหรอ
หัว เอาไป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 
อย่าเฝ้า
เนี่ย
กูเตยน้ำจะก่อนเนี่ย
เอา
เมาไปเตยได้ยุติ
เอาเมาก็จะเป็นอย่างเนาะเมากับเตยแล้วก็
ป้า
มามาอาจารย์เต้ยเต้ย
ยังอยู่พ่อไปหาปลาคอน กันพวกมัน